ให้เสียงพากย์โดย Kineki
จังจังนะ
ฮะ อาเนีย น้ำมัน
อ๋อ
เออเออ
ในหมอนมีเขียน yes กับ no อยู่ด้วย พ่อ ทำไมหมอนถึงมีข้อความเขียนไว้ด้วยล่ะ
เออคือว่านั่นน่ะ
ว่าว้าคุณอาเนียอ่าน yes กับ no ได้แล้วสินะคะ เก่งจังเลยค่ะ
แม่ ทำไมหมอนถึงมีข้อความเขียนไว้ด้วยล่ะ
เอ๊ะ คือว่านั่นน่ะ <laughs> ทำไมกันนะ เป็นเพราะแฟชั่นหรือเปล่านะ
คุณยอไม่เข้าใจเลยเหรอ
นำไปใช้ในเรื่องที่มีความสุขและความสนุกสนานอย่างแน่นอน
อืม
บอกคะแนนด้วยสิ
เอ้ยเด็กคนนี้นี่
ค่ะ คุณลอยคะ ก็รู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ มันเป็นเกมอะไรเหรอคะ ฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ
โอ
เอ้อคุณยอ ยังเร็วไปสำหรับอาเนียนะ
โอ้
กลับห้องไปเลย เออเอ้ยเครียดเลย
อืม
ไม่คิดเลยว่าจะได้เอามาใช้แบบนี้ คุณยอไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บกวาดทันทีนะครับ
เนี่ย อย่างนั้นเหรอคะ อืม ขอโทษที่ไร้เดียงสาเกินไปนะคะ <laughs>
เออไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลหรอกครับน่าอึดอัดใจชะมัด
ฉันจะช่วยอีกแรงนะคะ อืม แต่ว่าถึงจะน่าเสียดายมากเลยนะคะ ที่ต้องเอาออกก็เถอะนะ
เอ๊ะ คุณยออยากใช้เหรอครับ
อืม แน่นอนว่าต้องใช้กับห้องตัวเองอยู่แล้วล่ะค่ะ อืม ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แต่ว่ามันเหงาเกินกว่าจะใช้คนเดียวนะคะ
เออแล้วชวนมาเลยเหรอ
จะใช้กับคุณนาเนียเองเลยล่ะค่ะ
วันนี้จะนอนที่นี่เลย เย้
อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง
มาเล่นด้วยกันเถอะคุณนาเนีย
เย้เย้เย้เล่นปลาหมอนกัน
เออสนุกกันน่าดูเลย
คุณลอยเองก็มาเล่นด้วยกันสิคะ
เล่นด้วยกันพ่อแม่ลูก
เฮ้ยนานๆทีก็ไม่เป็นไรหรอกเล่นด้วยก็ได้
เย
เย้
้
父と母イチャイチャ。
してない。